แฟนๆช่องนัทปิ่นโตทุกท่านสามารถเปิด member แบบ Exclusive กับพี่นัทได้แล้ววันนี้ member ทุกท่านรับสิทธิพิเศษทันที เข้าถึงคลิปลับเฉพาะของพี่นัทก่อนใคร Exclusive Live แบบส่วนตัว และช่องแชทพิเศษเฉพาะ member เท่านั้น ตราสัญลักษณ์เต้าเป็ดสุดน่ารัก ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชื่อดังของประเทศ พี่นัทปิ่นโต ใครวะ สติกเกอร์และอีโมจิสุดกวน เห็นแล้วหนามันเคี้ยว อยากเปิด member แบบไหน เลือกได้เลย เต้าเป็ดน้อย สามสิบห้า บาทต่อเดือน เป็ดตัวโปรด แปดสิบ บาทต่อเดือน และหนอนเป็ดที่รัก สามร้อย บาทต่อเดือน การันตี photo set พร้อมลายเซ็นแบบไม่มีอะไรกั้น ส่งฟรีถึงบ้านทุกเดือนเลย จะรอทำเป็ดอะไรล่ะครับ สมัครเลย กดตรงนี้ ตรงนี้กดสิกดสิมองเห็นไหมจ๊ะฮะคลับพิเศษของคนรักนัทปิ่นโต รอทุกคนอยู่นะครับ พี่นัทปิ่นโต รอให้บริการถึงหน้าจอทุกคืนเลยละจ้า
สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เรือของนัทปิ่นโตอีกครั้งหนึ่งกับเกม What Live Below ครับ นี่คือการต่อสู้ในครั้งที่สองบอสตัวที่สองกับท้องทะเลที่กลายเป็นสีดำเข้มครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอกับศัตรูแบบไหนแต่ ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ตาม กัปตันนัทปิ่นโตจะจัดการมันให้ดูฮะ อย่าคิดว่าจะรอดอ่ะ ศัตรูอยู่ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ ไปกันเลย ออกเรือด้วยความเร็วอ่ะ ครั้งที่แล้วครับเราจัดการเจ้าปลาไหลไฟฟ้าไปแล้ว วันนี้เนี่ยไม่รู้จะเจอตัวอะไรที่ ดุ ใหญ่ แล้วก็โหดกว่าเดิมหรือเปล่า แต่ในฐานะนักล่าครับ เราไม่เคยหวาดกลัวต่อเหยื่อว่ะ เย้เจ้ จะเป็นเหยื่อแบบไหนก็สู้ได้หมดครับ แต่วันนี้ที่น่าแปลกก็คือว่าทะเลเป็นสีดำปีเลยครับ เหมือนกับว่ามีสัตว์ขนาดใหญ่อยู่ใต้มหาสมุทรแห่งนี้ว่ะ โอ้โหคลื่นแรงโคตรใครเมาเรือนะครับทานยาด้วยโอ้โหใครไม่เมาแต่กูจะเมาแล้วเนี่ย โอ้โหขึ้น เวอร์ไป เข้าเกียร์ออโต้ไปครับ นั่นเหรอ จุดข้างหน้านั่น น่าจะอยู่ในโขดหินเลยครับรอบนี้ ผมว่านะ ทำไมต้องให้ไปสู้ในโขดหินด้วยวะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย อยู่ดีๆก็มีหินงอกขึ้นมา เขาบอกว่ากดคลิกขวาที่ ฉมวกรอบนี้สามารถทำลายหินได้ครับย่า ย่าไหนวะ ย่า อันนี้น่าจะเป็นพลังไฟฟ้าที่เราได้มาจากบอสตัวแรก นั่นเดี๋ยวก่อนนะนั่นใช่ปลาหมึกหรือเปล่าวะเนี่ย ก้อนๆนั่นอะไรวะไปดูใกล้ๆดิ หมุนเรือไปทางขวาครับ เราจะไปดูกันว่านั่นคือ สัตว์ประหลาดที่เราต้องต่อกรหรือเปล่า กูว่าใช่แล้วแหละนั่นไงเห็นลูกตาแล้ว มันมีลูกตาครับกูว่าคาเคนแน่เลยว่ะตัวเนี้ย เข้าไปใกล้อีกนิด ใกล้ไปแล้ว เย้เจ้นั่นนะ นั่นคือคาเคนครับ รอบนี้ ปะทะคาเคน เจอพี่เคนว่ะ เจอพี่เคนก็งัดดิวะ บึ้ม โอ้โหเอาแล้วครับ เราทำยังไงกูต้องหนีไหมหรือยังไง นั่นมัน ก้อนหินเหรอ เออเขาบอกว่าเอาฉมวกระเบิดปาหินได้ครับ น่าจะหมายถึงหินพวกนี้ ไอ้เคน เฮ้ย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  อันนี้ใช้ฉมวกธรรมดาป่ะ เออ เกือบโดนครับชิบหายแล้ว เอออุ้ย ต้องยิงก่อนที่หนวดจะโดนเรือครับไม่งั้นไม่งั้นแตกแต่ผมว่าผมอยู่ใกล้ไปว่ะ ง้าง เอ้ยโดนเชี่ยเกือบไม่ทัน เออ กูว่ากูอยู่ใกล้ไปว่ะ มึงถอย ถอยเรือ ถอยเต็มกำลัง โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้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 ย เชี่ยอะไรเนี่ย เรือลอยกลางอากาศ เออ บ้าไปแล้ว เออ เออโอ้จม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  เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย What? Oh shit! Shit! โอ้ยงงไปหมดแล้ว มันตีมั่วซั่วไปหมดเลยครับ เราต้องสู้ไกลๆแล้วล่ะผมว่านะ จึ๊ก โดนครับ ไอ้เคนเออ ไอ้ตัวนี้เลือดมันจะหมดแล้วว่ะฆ่าง่ายว่ะ สู้ปลาไหลก็ไม่ได้ นั่นคือ นี่นะ ปลาไม่แม่นน่ะอันนั้นไม่โดนแน่เลย จึ๊ก อันนั้นท่าจะไม่ดี ท่าจะไม่ดี จึ๊ก โดนครับ โอ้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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอะไรวะเนี่ย What What the fuck What the fuck อะไรอะอะไรอะ มึงต้องการอะไรกับกูเนี่ย กูว่ามันนิ่งแปลกๆขึ้นเรือดีกว่า What โอ้ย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  เรือลอยอีกแล้วครับมันเสยเรือเรา อ้า เออ เออ ทีแล้วนะ เออ โอ้ย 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 จะไม่ไหวแล้วนะ มึงตายซะ โอ้โหก้อนหินโอ้ย เดี๋ยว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  โอ้มันตีก้อนหินรัวๆเลยว่ะ เออเรียบร้อยครับไอ้เคน โอ้ย บ้าบอ โอ้แต่รอบนี้คือถือว่าฆ่าได้เร็วมากครับแต่ แต่มันก็ดุมากคือมันโยนก้อนหินมั่วซั่วไปหมด แล้วตอนนี้เรามาถึงบอสตัวที่สามแล้วครับ ใช้เวลาไปแค่ประมาณห้านาทีเท่านั้นนะในการจัดการบอสตัวนี้นะครับ ต่อเลยแล้วกันคลิปนี้จัดให้แจ่มๆ มันหยุดพี่ไม่ได้แล้วว่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวไหนก็ตามว่ะ บอกเลยว่าเมื่ออยู่ต่อหน้านักล่านัทปิ่นโต โอ้โหกูเห็นตัวมันแต่ไกลเลยนั่นเป็ดเหรอครับตัวที่สาม <laughs> เหมือนเป็ดเลยนกเป็ดน้ำเหรอ ทำไมหน้าตาไม่น่ากลัวเลยอะ กูว่าใช่แล้วล่ะนั่นไงจริงด้วย อยู่ข้างหน้าเลยครับ อยู่ไกลมากแล้วตอนนี้ทะเลกลายเป็นหมอก กลายเป็นม่านหมอก เดินเรือออโต้ไปข้างหน้าครับ อะไรแล้วมีแท่นที่เหมือนแบบว่ามีไฟอยู่ข้างบนด้วยครับ ให้กูสู้กับเป็ดแล้วเนี่ยนกเป็ดน้ำเหรอดูถูกกันเกินไปเปล่าวะ <laughs> ไม่ขนามือฉันหรอกนะ จะไอ้แค่นกพวกนี้ฉันยิงตายมาเป็นสิบสิบตัวแล้ว เราเข้าไปใกล้มันก่อนครับ ดูซิว่าเราทำอะไรกับมันได้บ้าง มันบินไม่อยู่กับที่เลยเว้ย ไหนวะ ทักทายมันหน่อยดิ เล็ง ยิง ไม่โดนเลยเจ้าค่ะ เห็นอย่างนี้แต่ว่าไกลมากนะครับแล้วมันบินเร็วมากนะครับ ต้องคำนวณให้ถูกต้องไม่งั้นปลาไม่โดนว่ะ เข้าไปใกล้อีกนิดแล้วกัน หน่อยเนี่ยไอ้นกนี่ถ้ามันจะฆ่ายากอะ ด้วยความที่มันบินตลอดครับ จึกเข้าให้ โดนโอ้โหไม่โดนเลยว่ะ ไม่โดนว่ะคนละทางเลยว่ะ ยากอะเจองานยากอะอยากได้ยากๆไงเจอนกบินได้เข้าไป เข้ามาใกล้อีกนิดนึงครับ ต้องได้แล้วป่ะ ต้องได้แล้วป่ะ เอ้ยมันไม่โดนว่ะ เอาใหม่เอาใหม่รอมันบินมาข้างหน้าก่อน อยู่ใน เรืออย่ากลัวทะเล ยืนหน้าเรือเลยครับซูมยิง ยิง สักจึกสักจึก เอ้ยไม่โดนเว้ย แม่งเอ้ย กูเข้าหน้ามึงเลยดีกว่า ดูดิเรื่องมันเป็นยังไงวะ ต้องได้แล้วล่ะ ต้องได้แล้วล่ะเรียบร้อย บาดแผลที่หนึ่ง แล้วเพลงแบบว่า เบาสมองมาก ดูเหมือนว่าพอเรายิงโดนครั้งแรกครับมันจะไปเกาะที่ก้อนหิน เรารีบขับเรือเข้าไปเลย มันยังนิ่งอยู่อะ ลองปาดูนะครับลองปาดู เออ เดี๋ยวต้องใช้ฉมวกไฟฟ้าครับ โอ้ยคลื่น เฮ้ยโดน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 อ๋อ เฮ้ยเรือไปไหนเนี่ย ใครให้หยุดเรือที ให้ปาก้อนหินกระแทกปีกมันครับ ไปไหนแล้ววะ โอ้แล้วคลื่นโคตรแรงไงรอบนี้ นกอยู่ไหนเนี่ย เดินเรือไป ผมติดอะไรวะเนี่ย กำลังไปครับ เข้าใกล้มันที่มากที่สุด เออ โดน เอาแล้วไงไอ้เหี้ยมันกลายเป็นนกไฟเย็ดแค่ไปว่ามันเป็นนกกระตั้ว หนี หมุนครับหมุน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  เลือดมันลดแล้วนะครับแต่รอบนี้น่าจะไม่ง่ายแล้วอะ มันกลายเป็นฟีนิกซ์แล้วครับตอนแรกมาว่ามันเป็นนกเป็ดน้ำเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันโฉบหัวโดน โดนว่ะยิงได้แล้วว่ะ ดวลแล้วว่ะ แล้วเหมือนว่ามันจะบินไปเกาะที่ก้อนหินครับ หรือเปล่า เออ เฮ้ย เฮ้ย ลงน้ำมันลงน้ำกูว่ามันโฉบแน่นอน ขึ้นมาแน่ ไม่นะ โอ้โห ไฟไหม้ดิครับ ควันดำเลย เครื่องยนต์ได้รับความเสียหายครับ เฮ้ย อย่าโดนนะโอ้ขโมงเลยอะขโมงเลยอะ ขอสักดอกวะ เราจอดเรือนิ่งๆไม่ได้ครับศัตรูตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าไม่น่ารอด ไปว่าเขา โหดเหมือนกันนะเนี่ยทำมันเล่นไป ถ้ามันจอดแปลว่ามันจะยิงครับเรารีบไปใกล้ๆมันก่อนครับ มาอีกแล้ว มุด โอ้ ต้องโดนกูบ้างแล้วล่ะ ผมว่าผมต้องบังคับเรือออโต้ครับ มันจะยิงอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย โดนหน่อยดิ กูว่าพังพังพังแน่ๆ ต้องวนเรืออยู่ในแอ่งนั่นแหละ โอ้ยตายแล้ว แย่แล้วยังไม่ได้ยิงเลยครับ ซ่อมอย่างเดียวเลยกู หมุนเรือเป็นวงกลม โดนหน่อยเร็ว โอ้โหพ่อ จมเรียบร้อยดิอย่างยากเลยครับ คือต้องบอกเลยว่าตัวนี้นี่ เดือดจริง เดือดจริงๆครับคือ สู้ด้วยยากครับบอสตัวที่สามตัวนี้ ขอลองอีกสักรอบแล้วกัน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไปว่าเขาว่าเป็นนกเป็ดน้ำแม่งกลายเป็นฟีนิกซ์พังงาดขึ้นมา มาดูกันว่า รอบนี้จะเจออะไร นั่นไงเห็นปีกมันละมันยากตรงที่ต้องหลบด้วยแล้วก็สู้ด้วยเนี่ยแหละครับรอบนี้ต้องปล่อยเรือเดินออโต้วนรอบๆไว้ก่อน อ่าพูดถึงแล้วเนี่ย นี่ไงล่ะ อ้าวเจ้าตัวไปไหนอะ เอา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 เรือกูขึ้นไปค้ำบน ก้อนหินแล้วเฮ้ย เอาเข้าไป อะไรของกูเนี่ย มึงขับผ่านช่องแคบมะละกานี่ไปสิ จะจมจะจมน้ำตายแล้วครับ ถอยหลัง ก็ขับยากเพราะคลื่นเนี่ยแหละนะจริงๆ ตีโค้งผ่านก้อนหินไหมครับ กูขับอะไรของกูเนี่ย จึก ซูม โดน เรียบร้อยไปดิ เจ็บๆไปดิ อยากเป็นนกฟีนิกซ์เหรอฮะ ตามเรดาร์ไปครับ อยากเป็นนกฟีนิกซ์เหรอ มาแล้วมึงได้เป็นแล้วฟีนิกซ์อ่ะ กูก็หนีเลยคราวนี้ สู้ไงดีวะ ไปไหนแล้วเนี่ย หาตัวครับเรานั่งเรือวนนะครับ จึก โดนนะนั่นน่ะ โดนไปหนึ่งว่ะ เตรียมตัวตั้งหลักซ่อมซ่อมเลยครับ ดูนี่ซ่อมรอเลย เฮ้ย โดนไหมอ่ะโดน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 ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวต้องรอดูเขาว่ามันจะพ่นก้อนหินเมื่อไหร่ เฮ้ย จึกเฮ้ยโดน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 รีบซ้ำ รอบนี้มาดีครับยิงโดนหลายดอกอยู่ จากเทคนิคการขับเรือออโต้ให้เรือมันหมุนไปเรื่อยๆครับ ก็วนกลับมาอีกสักรอบเดี๋ยววะเฮ้ย กูว่ามันมุดลงน้ำได้เลย เอาแล้วเฮีย มันจะเสยเรือเราทุกคน จังหวะนี้กู maintenance เรือกูก่อน ไม่รู้มีอะไรพังบ้าง นี่ไง อุ้ยเหี้ยตายแล้ว ให้ไวนัด โอ้ยอย่าเพิ่งจม อย่าเพิ่งจม นี่คือรับ damage อย่างเดียวครับ เดี๋ยวแม่งพ่นไฟมาอีกดอกหนึ่งชัวร์ จะพังแล้วพ่อเอ๋ย โอเค ขอกูปลาบ้างเหอะ นิดนึงว่ะขอนิดนึงว่ะ มันดำน้ำอีกแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยดำน้ำที่โคตรแรงเลยเดี๋ยวก่อนนะ ง้างเรือรอแล้วมา อือ คนเก่งชิบหาย นี่ขนาดให้เรือวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เลเซอร์อีก ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาสู้เลย โอ้ยิงเก่งจังอะ แกให้ถูกจุดนัดมา โดนหน่อยเฮ้อะ มาเข้ามาโฉบกู จึก จึก ได้ตัวได้ตัว ได้ไปหนึ่งจึกครับ เฮ้ยก้อนหิน โฉบมาโฉบมาไอ้ตี ซ่อมเรือ ผมนี่ซ่อมเรือรอเลยครับ อย่าจมนะนัด ยันไว้ให้อยู่ก่อนลูก เงยหน้าเงยหน้า ต้องอดทนอย่างเดียวอ่ะตัวนี้แม่ง จะโฉบแล้วจะโฉบแล้ว แต่โชคดีที่เราหมุนเรือนะเลยไม่โดนก้อนหินครับอย่างน้อยก็หลบ damage จากก้อนหินได้ แต่คือก็ยิงยากนิดนึงอ่ะ ซ่อมเยอะ อย่าเพิ่งจมนะคะคนเก่ง เฮ้ย โอกาสทอง เฉียวว่ะได้แค่เฉียวว่ะ กูก็ได้แค่เฉียวมึงเหมือนกัน มันจอดนิ่งแล้วนะนั่นน่ะ มีอะไรในใจปะวะ ผมว่าผมขับไปหามันดีกว่า เหมือนผมจะปาโดนนั่นน่ะ หมุนเรือขวาครับ เปลี่ยนแผนนิดนึง จอดนิ่งๆเหมือนมีอะไรอย่างนี้ ก็ต้องบวกแล้วปะวะ บังคับไม่ค่อยจะได้เลยวะ โดนอันนี้โดนแน่ๆ ทำไมมันจอดอย่างนั้นวะ ลองปาก้อนหินดิ นั่นไง โดนครับ นัดเรือติดนัด เรือติด หน้าตานกมันแปลกๆปะวะ ซ่อมเรือ โอ้ยจะจมแล้วจ้าแม่จ้าอย่าพึ่งจ้า เฮ้ย กำลังโฉบมาครับ จึก กูก็ปาโดนอยู่นะโดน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  เฮ้ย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  นัดจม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 โหยจะชนะอยู่แล้ว ไอ้เฮ้ยไม่น่ามาจอดใกล้แม่งเลย โอ้โห งองแงเลย จะได้อยู่แล้วครับนิดเดียว ผมว่าอีกฮิตเดียวอ่ะมีนอนแล้วล่ะเฮ้ย คราวหน้าแล้วกันครับสัญญาว่าจะผ่านให้ได้กับไอ้นกตัวนี้ พอจะรู้เทคนิคแล้วล่ะไม่ได้ยากมากแต่คือยิงโดนยากแค่นั้นเองเพราะว่าเราเข้าใกล้มันไม่ได้ครับ มันต้องคอยซ่อมเรือตลอดด้วยไม่งั้นเรือแตกจะให้ไปหลบหลังก้อนหินก็เคยเคยพยายามแล้วแต่ว่าผมว่าระยะที่เราจะวิ่งไปหลบหลังหินกับตอนที่มันยิงเลเซอร์ยังไงก็ไม่ทันครับมันยิงกวาดตลอด คลิปหน้านะถ้ายังอยากดูต่อนะคอมเมนต์ทิ้งไว้ว่าอยากดูเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูแต่ถ้า แบบว่าเริ่มไม่อยากดูแล้วก็ก็ดู <laughs> ดูต่อไปนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กันบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมสามารถสมัคร Membership ได้แล้วนะครับเพื่อรับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นการจับของรางวัลทุกๆสิ้นเดือนเอ่อดูไลฟ์สดและสามารถแชทสดได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมสมัครกันนะจ๊ะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ ไปหานกเป็ดน้ำกินดีกว่า ในชีวิตจริงนะครับเพราะเรากินมันในเกมไม่ได้